สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำวิธี swap เหรียญจาก USDT Chain Polygon ให้เป็น สกุลเงิน Ox in Ox นะครับ เราเปิดกระเป๋า MetaMask นะครับมุมบนซ้ายขึ้นมานะครับ รอให้เปิดหน้าต่างขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านลงไป นะครับ ใส่รหัสผ่านลงไป นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบของกระเป๋า MetaMask ตอนนี้เราอยู่หน้าหลักนะครับเราได้เตรียมเหรียญ Polygon Chain เหรียญ USDT Chain Polygon ไว้นะครับ นี่ดูก่อนนะครับ เป็นเหรียญ Polygon Bit USDT Polygon นะครับ นี่ชื่อสกุลเงินนะครับ สกุลเงินดิจิตอลแล้วก็มีค่าธรรมเนียม POL ไว้ แล้วก็มีเหรียญ OC ไว้เท่านี้ แล้วก็เหรียญ OT ในกระเป๋าเรามีเพียงเท่านี้นะครับ เราจะไป swap เหรียญนะครับ เราไปกดปุ่มเข็มทิศมุมล่างขวานะครับ กดปุ่มเข็มทิศ นะครับ เราปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับ นี่ ปิดก่อน นะครับ ให้เราคลิกเครื่องหมายบวกนะครับ คลิกเครื่องหมายบวกนะครับ เพื่อเปิดแพลตฟอร์มนะครับ รอสักครู่นะครับ นะครับ เราก็แตะข้างบน คลิกปุ่มกากบาทนะครับ และพิมพ์ ภาษาอังกฤษหน้า URL นะครับ https colon นะครับ slash slash นะครับ dapp นะครับ dot oxchange นะครับ change นะครับ dot นะครับ finance นะครับ df Oxchange Finance นะครับ ถูกต้องแล้วกดลูกศรทางหน้ามุมล่างขวานะครับ รอให้เขาเปิดแอป DApp Oxchange Finance ด้านบนนะครับ เรากดรูปงัวตรงกลางนะครับ เรากดรูปงัวตรงกลางนะครับ แล้วก็ติดต่อกระเป๋า คลิกปุ่ม Connect นะครับ ด้านบนนะครับ Connect เลือกกระเป๋า MetaMask นะครับ สังเกตนะครับ ต้องกดปุ่ม Connect นะครับว่าเป็นเลขกระเป๋าด้านหน้าแล้วนะครับ E 03นะครับ สังเกตนะครับ เลขกระเป๋า ED 3นะครับ ED 3นะครับ เลขกระเป๋าตรงกันนะครับ ต่อไปเราจะ swap เหรียญ USDT นะครับ ต้องคลิก 3 จุดก่อนนะครับ แล้วเลือก Ox in Ox นะครับ จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ ตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยน 1 ดอลลาร์ 0.055 นะครับ อันนี้เราก็ เลือกนะครับมีอยู่ 3.07 นะครับ เราก็แตะตัวเลข 3 จุดทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราจะ swap เป็น Ox in Ox นะครับ แล้วให้เรากดปุ่ม Accept Risk Disclaimer นะครับเราจะได้เหรียญ 2.76 นะครับ กดปุ่ม Accept นะครับ I understand Accept นะครับ กดปุ่ม I understand นะครับ ก็รอให้ระบบเขา เปลี่ยน Buy Ox in Ox นะครับ ซื้อเลยนะครับ Loading กด Loading นะครับ รอนะครับเขาจะหักค่าธรรมเนียม 0.003 ครับ POL นะครับ ให้เรากด Confirm นะครับ เป็นขั้นตอนในการ swap เหรียญ USDT ให้เป็น Ox in Ox นะครับ ตอนนี้ ได้จำนวน Ox in Ox มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดูหน้ากระเป๋าจากเดิม ที่เรามี 11 เป็นเพิ่มมาอีก 3 เหรียญแล้วนะครับ Ox in Ox สังเกตนะครับ 14 แล้วนะครับ นี่เป็นวิธีการเตรียมเหรียญ USDT Chain Polygon แล้วก็มา swap ที่ DApp Chain Finance นะครับ ให้เราคลิก 3 ขีดด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็เลือก Ox in Ox นะครับ แล้วก็เลือก จำนวนเหรียญ USDT นะก็กด balance แล้วก็กดปุ่มตามขั้นตอนที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอจบการ swap เหรียญ USDT Chain Polygon ให้เป็น Ox in Ox ไว้เพียงเท่านี้นะครับ